ขอเริ่มต้นด้วย ข่าวดีสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็เป็นความตั้งใจของรัฐบาลอยู่แล้วที่อยากจะดูแลเจ้าหน้าที่ส่วนหน้าที่มีบทบาทสำคัญในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 แล้วก็ที่ผ่านมาก็ได้เคาะงบประมาณแล้วก็ดำเนินการจ่ายเงิน อนุมัติเงินพิเศษที่ให้กับอสม.อสส.ไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึง กำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ในระดับท้องถิ่นในตำแหน่งอื่นๆด้วยนะคะ รายละเอียดก็มีดังนี้ค่ะ คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เคยมีมติตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนที่จะ อนุมัติเงินพิเศษ 7 เดือนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงาน ในช่วงการระบาดของโควิด -19 อย่างแข็งขันอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ โดยจะได้รับเงินตอบแทนกรณีพิเศษในลักษณะเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนเป็นระยะเวลา 7 เดือนนะคะ ในวันนี้คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติที่จะให้ใช้งบกลางประจำปีงบประมาณปี 2563 รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินวงเงิน 677.79 ล้านบาทให้กับ 6 กลุ่มที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ รวมเจ้าหน้าที่ในระดับท้องถิ่นที่จะได้รับเงินพิเศษ 7 เดือนในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 273,321 คนค่ะ โดยที่จะแบ่งเป็น เงินอนุมัติพิเศษเป็น 2 ส่วนนะคะสำหรับกำนันและผู้ใหญ่บ้านจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษ 500 บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ใช้งบประมาณ 259.54 ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบก็จะรับเงินเพิ่มพิเศษ 300 บาทต่อเดือน รวมเป็นเงิน 418.25 บาท ล้านบาท อันนี้คือเงินเพิ่มพิเศษนะคะ ระยะเวลา 7 เดือนค่ะ ข่าวดีที่ 2 นะคะ ผลกระทบจากโควิดตรงนี้กลุ่มคนตรงนี้ก็จะเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ครม.ก็มีมติอนุมัติขยายมาตรการช่วยค่าไฟค่าน้ำกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีก 1 ปีนะคะ ก็เป็นไปตามมาตรการเดิมที่เคยช่วยเหลือไปแล้ว ทบทวนสั้นๆนิดนึงนะคะ อย่างเช่นกรณีค่าไฟฟ้าเนี่ยที่มาตรการที่ให้ไปแล้วแล้วสิ้นสุดเดือนกันยายนนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือน หรือถ้าใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ฟรีในวงเงินไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ถ้าเกินจากนั้น ก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนั้นเอง แล้วกรณีค่าน้ำประปาเนี่ยที่ให้ใช้น้ำประปาในวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งถ้าใช้เกินกว่านั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย ซึ่งมาตรการนี้ก็จะขยายไปอีก 1 ปีถึงเดือนกันยายนปี 2564 ค่ะ